วันนี้หมอจะมาทำอาหารเสริมให้ช้างกันค่ะ ส่วนประกอบอย่างแรกเลยก็คืองาค่ะ ต้องเอางามาคั่วๆแบบนี้ก่อนเลยนะคะ คั่วจนหอม เราก็เอามาพักไว้ค่ะ ส่วนต่อไปก็คือถั่วเขียวผ่าซีก เราจะใช้ถั่วเหลืองก็ได้นะคะ แต่ถั่วเขียวจะต้มง่ายกว่า ต้มจนเดือดแบบนี้เลยนะคะ วันนี้หมอขออนุญาตเปลี่ยนหน้าที่จากหมอช้างมาเป็นเชฟ1วันนะคะ
เป็นแม่ครัววันนี้ ถามว่าใครเป็นลูกค้าของเรา อันนี้ถั่วเขียวผ่าซีกเอามาต้มก่อน แล้วเดี๋ยวเราเอาผสมกับงา เมื่อกี้ แล้วเราก็ปั้นเป็นก้อนแล้วก็เอากิน
ไหนๆก็ไหนๆขอดมสักหน่อยเหอะ หอมมาก ระหว่างที่หมอทำอาหารไป คนกินของเราก็เริ่มเร่งหมอค่ะ
ยังไม่เสร็จยังไม่สุกเลย
ยังไม่เสร็จ ยังไม่สุกเลย
ยังกินไม่ได้นะคุณป้ารอก่อน เพราะว่าเราจะต้องนำงาไปปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เอาถั่วเขียวต้มมาใส่ในงา
Okay.
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออาหารเม็ดสำหรับช้างค่ะ ใส่เข้าไปสัก2ตักนะคะ แล้วเราก็ทำการคลุกเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆพอดีคำ แล้วก็ชิมสักนิด ดีนะพี่ตากล้องห้ามไว้ก่อน ก็กลิ่นมันหอมหมอยังอยากกินเลย นี่คุณป้ายืนรอแล้วนะคะ เราก็เอาไปป้อนคุณป้ากัน โอ้โห อ้าปากกว้างมาก แต่เดี๋ยวนะ มีช้างแย่งคุณป้าแล้วหนึ่ง และสาเหตุที่ต้องให้อาหารเสริมแบบนี้นะคะ เพราะว่าคุณป้าเชือกนี้แก่แล้ว ฟันไม่ค่อยดีค่ะ ส่วนเราน่ะ ฟันยังดีอยู่ ให้คุณป้าเขากินเถอะ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วอุตส่าห์ขอก็ให้เลยสักหนึ่งก้อน มันหอมอร่อยอดใจไม่ไหวใช่ไหมล่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะหมอก็ปาดเอาตามขอบขอบถังนี่แหละค่ะ เอาไปฝากเจ้าบัวสักหน่อย เดี๋ยวนางจะน้อยใจอีก แม่ร้องจ้าขอกินขนาดนี้ จัดไปเลย2ก้อนค่ะติดใจฝีมือหมอกันใหญ่